สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับนาวินหกล้อดัมซิ่งครับ
พร้อมด้วยบ่ เออ
เอาเครื่องเสียงขึ้นรถไปช่วยงานบวชน้องครับ ไปช่วยงานบวชน้องนะครับ
ครับไหนเด้อ
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเป็นซี่ครับ
จัดเครื่องเสียงไปช่วยงานบวชน้องนะครับ ลูกชายเถ้าแก่ครับ ก็
มันเลย
ให้ไฟมันขึ้นก่อนหวามึงจะคอยสตาร์ท เออ
โอ้โห หน้าผมนี่
มึงบิดให้ไฟมันขึ้นจากระยะหนึ่งก่อน มันบ่แม่นธรรมดาได
รถแรกเนาะ กะบ่ถึก
เกือบตกแล้ว
นี่รถแรก เอาจังได๋ ต่อไหนกันเลยบ่ เออ สุดท้ายมานี่ เดี๋ยวต่อดักเอา ฮะ เออ อะไรก่อน ใช้ต่อดักเอาก็ได้
ตามรถเขาเด้อ ถึงจะขับรถเป็น ขับรถ มันก็แปลกมือคือกันได <laughs> จอดเลยเว้ย บ่กล้า บ่กล้าถอย มันขับ
ถอย ถอย เอา ไปแล้ว รถกระบะที่มาเสียบ
ครับ เอาเครื่องเสียงขึ้นไปช่วยกันบวชน้องนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ
เสี่ยหนุ่มครับ
ลมเอาบ่
เจ้าของสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
เดี๋ยวมันบ่ได้
หยุดงานดินไว้ก่อนนะครับ ลูกชายเถ้าแก่บวชครับ เข้าพรรษาครับผม เอารถมาใส่เครื่องเสียงครับ ช่วยงานเถ้าแก่นะครับ มาถอยมา ถอยมา
ตั้งนี้เลย
บ่ต้องเอาลง เอาคารถไปเลย อีก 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 พอ พอ
อยู่ผมบ่ได้เหือนนะ แรงหนาทบเพื่อน สะเป่าสี หันเครื่องมาตั้งสีแต่ว่า คอยถอยคอยหาหยังหาหมูบ่ แต่ว่าเพื่อนมันก็เข้าได้ตีทั้งหนาแล้วมันก็ค่าเตะ
นี่ครับ
อ๋อ
ไม่ได้จัดเยอะนะครับ เครื่องเสียง ตู้ลำโพงก็เหลืออยู่เยอะอยู่ครับ เอาไปแค่นี้พอครับ มันสูงครับ ไม่ได้จ้างรถแห่นะครับ นี่ครับ ตู้เหลือเยอะอยู่
บ่งามบ่ เอาอยู่บ่คือจะได้ใส่อยู่บ่
บ่หูกันแล้วแต่เด้อ
ใส่ไปโลด ใส่มาโอ้ใส่บ่ได้
ได้
บ่ได้ โอ้พอดีเป๊ะเลยวะ ยกคะแนนน้อยๆนะ
ใส่อยู่บ่ถูอยู่บ่ ตู้มันหาอยู่บ่
บ่
เออแขกก็ออก
อันนี้เกินไปมั้ย งาน เออยูทูบเนาะ
นี่ก็ ทำการขึ้นเสร็จแล้วครับ เสียงของเสียหนุ่มนะครับ
ท่านแล้ววะ ยูทูบเบอร์เนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังครับเสียหนุ่มครับ เสื้อส้ม
เรื่องบ้านครับ
นี่นะครับชุดเครื่องเสียงครับ
เก่าที่แดนเลย
แต่ประหยัดนะครับ เราไม่ได้จ้างรถแห่นะครับ ก็เอาเครื่องเสียงขึ้นรถ นี่นะครับ งานบวชครับ ไปงานบวชครับ ช่วยงานบวช นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นาวินของเราดัมซิ่งนะครับ สวัสดีครับ